ครูทรายคะเพิ่งเริ่มต้นทำโครงการใหม่ ควรขายเองหรือว่าจ้างพนักงานขายดี ครูทรายขออนุญาตแนะนำแบบนี้ค่ะ ถ้าเพิ่งเริ่มต้นแบบใหม่เลยนะ แนะนำให้หัดขายเองก่อนนะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ แต่ถ้ามีความกังวลว่าอาจจะขายช้า สามารถที่จะมีนายหน้าขายช่วยกันควบคู่กันไปด้วยนะคะ แต่ยังไม่แนะนำให้จ้างพนักงานนะ คืออย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราจะจ้างพนักงานเนี่ย เราจะต้องมีความรู้เรื่องทั้งกฎหมายแรงงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ กระบวนการขายด้วยนะ เพราะถ้าเรายังไม่เคยขายเองเนี่ย เวลาที่จัดเอกสารรูปแบบต่างๆ หรือว่าพนักงานขายเขาทำอะไรกับเอกสาร หรือว่า present กับลูกค้าเนี่ยนะ เราจะดูไม่ออกนะ เราจะลดความเสี่ยงไม่ได้ว่ากันตรงๆนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าไม่เกินเล็กพิเศษประมาณ 40 ยูนิตนะคะ ครูทรายแนะนำให้ขายเองไปก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้จักลูกค้าด้วยนะคะ ว่าลูกค้าเราเป็นใครนะ มี character ยังไง แล้วก็จุดดีจุดเด่นของเรานะคะ จุดด้อยของเรานะ คืออะไร เราจะได้พูดคุยกับลูกค้า แล้วก็นำมาปรับปรุงนะ พัฒนาเพื่อที่จะทำโครงการให้ดียิ่งขึ้นในโครงการถัดไปค่ะ